สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X Snap อีกแล้วนะครับ คือวันนี้นะฮะมีเรื่องจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone นะฮะแบบนี้ คือเจ้า iPhone เนี่ยคือผมเพิ่งไปเจอปัญหามานะครับ แบบว่าเวลาที่เราถ่ายวิดีโอที่มีขนาดใหญ่ๆนะฮะหรือว่ารูปภาพบางรูปนะครับ มันไม่สามารถจะดึงลงมาในคอมพิวเตอร์ได้ ก็คือพอเราเสียบเข้าไปปุ๊บกดยอมรับใช่ไหม แล้วก็กดลากไฟล์ลงมาเนี่ยมันไม่ยอมลงนะครับ มันจะขึ้นข้อความแบบนี้ฮะ the device is unreachable นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูวิธีแก้กันบอกเลยว่าทำไม่ยากครับ แล้วก็พอแก้แล้วเนี่ยสามารถดึงไฟล์ลงได้เป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ไปดูกันเลย ในส่วนของวิธีการแก้นะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Setting ครับ พอเข้ามาเรียบร้อยนะครับอ่ะจากด้านบนเนี่ยให้เพื่อนๆปัดลงมาด้านล่างนะครับ มาจนเจอหัวข้อที่เขียนว่ารูปภาพนะฮะ แต่ถ้าเครื่องไหนที่เป็นภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่า Photo นะฮะ ก็กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ จะเจอกับคำว่าถ่ายโอนไปยัง Mac หรือ พี ซี นะฮะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกเป็นเก็บต้นฉบับนะครับ แบบนี้อ่ะเพียงกดเท่านี้ฮะ ก็จะสามารถที่จะทำการดึงไฟล์ลงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่เดี๋ยวไปพูดให้ฟังเพิ่มเติมนิดนึงครับ ว่ามันต่างกันยังไงกับการเลือกแบบอัตโนมัตินะ เรามาว่ากันต่อนิดนึงนะครับ กับอัตโนมัติกับต้นฉบับเนี่ยมันมีความต่างยังไงนะครับ คือต้องบอกว่ากระบวนทำงานของ iPhone นะฮะ คือเวลาที่เราถ่ายแบบว่าอาทิเช่นวิดีโอจากโหมด Cinematic อะไรแบบนี้นะครับ คอมบางเครื่องเนี่ยมันไม่สามารถจะอ่านไฟล์ได้นะครับ ดึงลงไปปุ๊บมันไม่สามารถจะกด play ได้นะครับ เราต้องไปแปลงไฟล์ก่อนเพื่อให้มันอ่านไฟล์ได้นะครับอ่ะแต่ถ้าเราเลือกเป็นอัตโนมัติเนี่ยมันจะสามารถแปลงไฟล์ให้เรานะครับ เข้ากับอุปกรณ์นั้นๆได้ก่อนที่จะทำการดึงจากโทรศัพท์ลงไปในเครื่องนะฮะ มันก็เลยสามารถอ่านไฟล์ได้นะครับอ่ะทีนี้เราถามว่ามันเกี่ยวอะไรกันกับไอการตั้งค่าตรงนี้นะฮะ คือบางครั้งครับพอเราถ่ายวิดีโออาทิเช่นโหมด Cinematic ครับ ถ่ายเป็นเวลายาวๆเนี่ย แล้วก็ให้เขาทำการแปลงไฟล์ดึงลงเนี่ย มันมักจะ Error โดยการอ่านไม่ได้นะฮะ มันจะขึ้นว่า the device is unreachable นะฮะ ซึ่งมันเหมือนกับแปลงไฟล์ไม่ได้ แล้วก็ดึงลงมาไม่ได้ เมื่อไฟล์มันมีขนาดใหญ่มากๆนั่นเองนะฮะ ก็เลยต้องทำการเลือกแบบ Original ครับ จะสามารถดึงลงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่พอดึงลงมาได้เนี่ย อาทิเช่นไฟล์ Cinematic อย่างที่พูดเมื่อกี้นะฮะ บางเครื่องนะฮะไม่สามารถอ่านได้ก็ถึงจะดึงไฟล์ลงไปในคอมได้ แต่ก็ต้องเอาไปโหลดโปรแกรมมาแปลงไฟล์อยู่ดี หรือว่าเอาไปเปิดในโปรแกรมตัดต่ออย่าง Premiere Pro อะไรพวกนี้นะฮะ ถึงจะทำการอ่านได้นั่นเอง ซึ่งก็นี่ฮะเป็นการแก้ปัญหาให้มันสามารถดึงลงมาได้ก่อนนั่นแหละ แล้วค่อยไปแปลงทีหลัง หรือว่าบางเครื่องอ่านได้อยู่แล้วก็โอเคฮะ ก็ใช้ได้เลยนั่นเอง คือเหมือนกับเป็นการดึงไฟล์ original นั่นแหละ เออ ประมาณนี้ครับ วันนี้เจอกันสั้นๆกับคลิปแก้ปัญหาของเจ้า iPhone นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะฮะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยก็จะเยี่ยมไปเลยฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าคลิปหน้าจะมาเรื่องอะไร หรือว่าอยากจะดูเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ที่มันเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับการถ่ายรูป เกี่ยวกับกล้องอะไรแบบนี้นะฮะ บ๊ายบายครับ